โอเค กูจะไม่ทน กูจะต้องไปที่นรกให้ได้ การที่เราจะไปประตูโลกมังกรได้ เราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่าอะไรสักอย่างในนรกเนี่ยแหละ เอาง่ายๆคือเราต้องไปนรกก่อนเว้ยคงต้องหาจุดที่สร้างแล้วล่ะ ส่วนไอ้สัญลักษณ์เคี้ยนี่ก็ปล่อยแม่งมันไป เอาละ ได้เวลาละ ไปกันเลย วันนี้มึงต้องพากูไปที่สร้างบ้านใหม่แล้วเว้ย อ่า นี่แหละสิ่งที่กูตามหามานาน yes yes กูก็เจอจุดที่สร้างบ้านสักที โอเคมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าอ่า สวยงามสุดๆไปเลย กูจะใช้ชีวิตแบบ easy ขึ้น จะว่าไปกูไม่มีประตู ไม่ได้สัมผัสการตัดไม้มานานขนาดไหนแล้ววะเนี่ย What the fuck ตัวอะไรเนี่ยกอลัมสมิงโก้ตัวเหี้ยอะไร นี่อะไรเนี่ย ขี้ นี่แหละแจม อยากกลายเป็นหมูหันอะไรยี่ดิ กูไม่ได้เสกนะไอสัตว์ กูไปเจอตรงหมู่บ้าน กูก็เลย ยืมเข้ามานิดหน่อย แล้วก็จุดไฟแช็ก กูไม่มี งั้นมาลุยกันเลยดีกว่า นรก เอาล่ะในสุด กูก็ได้ทำประตูละไอ้เหี้ยลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห เกิดมาก็เจอมึงเลยเหรอเนี่ยปลาหมึกขาวจะสู้มันยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าไปสู้ดีกว่าเขาบอกว่าห้ามไปยุ่งกับไอ้พวกหมูพวกนี้ ถ้ามันไม่เปิดเราก่อนนะ กูเปิดก่อนแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่คือการผจญภัยที่ตื่นเต้นที่สุดแน่ๆเลยคุยกันเลยดีกว่า ผจญภัย ในโลกกว้างให้มีอะไรก็ได้ นี่คือสิ่งมีชีวิตตัว What is it เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เออพวกมึงคือสิ่งมีชีวิตตัวอะไรเนี่ยทำไมมึงหน้าตาเกลียดอย่างนี้เนี่ย มึงเดินบนน้ำแดงได้ไงวะ ของดีให้กู นี่คือสิ่งที่กูได้ วัดเฮ้ย ไฟฟ้า ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยถ้าทำไมมันหนืดอย่างงี้วะเนี่ยลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล This is Sparta เชี่ย น้ำแดง น้ำแดงไหลไอ้พวกเคียนั่นนี่เจ้าเหรอไอ้พวกเคียนั่นแม่งเปิดกูก่อนเลย แม่งไม่ต้องตามไอ้สัสวัดไอ้เหี้ย โอ้โห ดงส้นตีน ไม่มีทางเลือก นอกจากบุกทะลวงแบบไม่หยุดยั้ง วิ่งฝ่าไปเลยวิ่งฝ่าไปเลย อยู่สู้กับมัน ได้กินตีนแบบฟรีๆเนี่ย โห เล่นกูแล้วทำไมในนรกกูยังต้องมาเจอแบบเกาะลอยฟ้าอะไรอย่างงี้ด้วยวะเนี่ยอะไรวะ เชี่ยโว้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห เครื่องรางช่วยชีวิตฆ่ามึงแทนเพื่อนกูละกันไอ้เหี้ย มึงนี่มันขยะจริงๆ แล้วกูจะหาปราสาทจากไหนวะเนี่ยเทพแห่งธนูหน่อยเป็นไง มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวหลบแบบหล่อเท่ นี่คือการผจญภัยที่แท้จริง สวยงามสัสๆแต่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยตอมเกอร์ยัดเข้เหี้ย เชี่ยสวารูโด โอ้ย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 กูจะเจอวะเนี่ย โอ้โห เจอเหี้ยอะไรเนี่ยจี้สุดนี่เหรอปราสาทในที่สุดกูก็เจอสินะ แล้วมึงมีสองตัวสามเลยนี่หว่าหืมโอ้โหเฮ้ยกล่อง yes อืมมีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ นี่มันน่าผิดหวังใช่ไหมโอ้ยทอง คลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วแม่งโดนน้ำแดงแดกเข้าไปเย้ โอ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย การ stealth kill นี่หว่าทำไมไม่ตีกูวะ เฮ้ยโอ้นี่แหละสวรรค์ ลงลาวาไปซะ เอ้ยโอ้โห ยกขยงกันมาทั้งตี้ เฮ้ย นี่แหละกล่องอ๋อบล็อกทองเหี้ยเนี่ยบล็อกทองต้องเป็นทองกู yes ไอ้เหี้ยเอากูลงลาวาอีกแกนะพวกมึงเนี่ยไม่มีทางเลือก วิ่ง และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของนักผจญภัย ที่ไม่รู้เหี้ยอะไรดีเลยสัส